คุณทิพวรรณ ถามมาจาก Facebook ครับว่าหนูบรรจุเป็นข้าราชการ ถ้าจะเป็นผู้ทำบัญชีหรือผู้สอบบัญชีสามารถเป็นได้ไหมคะสำหรับข้าราชการเนี่ยก็ต้องไปดูนะครับว่าหน่วยงานที่คุณสังกัดอยู่เนี่ยห้ามในการเป็นผู้สอบบัญชีหรือผู้ทำบัญชีหรือไม่โดยมากแล้วเนี่ยนะครับข้าราชการเนี่ยจะมีข้อห้ามแต่หลายหน่วยงานถ้าเป็นผู้สอบเนี่ยอาจจะไม่มีข้อห้ามไว้ก็ต้องไปดูกฎระเบียบของหน่วยงานที่คุณทิพวรรณสังกัดอยู่ แต่เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.กรมบัญชีกลางกรมสรรพากรเนี่ยห้ามเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นผู้สอบบัญชีหรือรับสอบบัญชีนะครับอาจจะสอบเก็บไว้ได้เจ้าหน้าที่สรรพากรหลายท่านตอนนี้สามารถสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรนะแต่ก็ยังไม่ได้ลงลายมือชื่อสอบเพราะรอจนกว่าเกษียณนะนี่เป็นข้อห้ามของแต่ละหน่วยงานฉะนั้นคุณทิพวรรณลองตรวจสอบที่หน่วยงานต้นสังกัดดูครับว่ามีข้อห้ามหรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าผมแนะนำได้เนี่ยนะครับอยากให้คุณทิพวรรณเนี่ยสอบเป็นผู้สอบบัญชีไว้นะนี่ก็เป็นอาชีพที่มั่นคงเอาไว้ยามเกษียณครับ